เมื่อมิชชั่นอิ p พอร์ b ซิบปะทะเทคเคนเกิดเป็นปรากฏการณ์แอคชั่นแห่งปีกับภารกิจจารกรรมอาวุธหายนะที่ไม่อาจไว้ใจใครได้ผลงานจากผู้ให้กำเนิดเทคเคน17ตุลาคมนี้เคทเบ c k กินเซลพร้อมกลับมาทวงบลังแอคชั่นไอคอนอีกครั้งใน Canary รีแบ็ Black, รหัสลับดับโลกเรื่องราวของเอเวอร r a เกรฟเจ้าหน้าที่ CIA ภาคสนามฝีมือพระการเชี่ยวชาญด้านการจารกรรม การใช้อาวุธและการสอบปากคำแบบไม่สนกฎเอเวอรีใช้ชีวิตแบบ2ตัวตนชีวิตเบื้องหน้าเธอเป็นสายลับแต่ชีวิตเบื้องหลังเธอใช้ชีวิตกับสามีอย่างครอบครัวธรรมดาโดยที่สามีไม่เคยรู้เลยว่างานของเธอคืออะไรจนกระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นเมื่อสามีของเอเวอรีถูกจับตัวไปโดยกลุ่มก่อการร้าย และบีบให้เธอต้องหักหลังประเทศตัวเองเพื่อขโมยอาวุธลับสุดอันตรายของรัฐบาลโค้ดเนมคานารีแบล็กเพื่อแลกกับชีวิตของสามีที่ถูกพวกมันจับตัวไป What is Canary Black? Every Graves จำเป็นต้องเป็นสายลับสองหน้าหักหลัง CIA เพื่อขโมย Canary Black พร้อมกับตามล่าพวกก่อการร้ายกลุ่มนี้แบบข้ามโล betray country. The agency life. พื่อลากตัวพวกมันมาสาสางแขนให้สินส้นซากการตัดสินใจของเธอนำไปสู่มิชชั่นลุยเดียวเปลี่ยนทุกฝ่ายเป็นศัตรูรุมฆคาภารกิจนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้นอกจากสัญชตาตญาณข้า <'m> ของตัวเอง <'m> หนึ่งรหัสที่ทั้งโลกไล่ล่าสู่หนึ่งแขนที่เธอลา่าพลิกโลกคานารีแบลก รหัสลับดับโลก17ตุลาคมนี้มันที่สุดในโรงภาพยนตร์เท่านั้น